สายตาสั้นตัดแว่นแล้วทำไมสายตายังเปลี่ยนอยู่อีก น้องๆ ส่วนใหญ่จะเข้ามาถามหมอว่าทำไมสายตาหนูสั้นตัดแว่นไปแล้ว ตอนนี้ทำไมรู้สึกว่าตามัวแล้วต้องมาเปลี่ยนแว่นอยู่อีก จะแบ่งเป็น สอง กรณี เป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ กับปัจจัยที่ควบคุมได้ ปัจจัยแรกนะคะ เป็นปัจจัยทางด้านพันธุกรรม ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่สายตาสั้น น้องๆ ก็จะมีโอกาสที่จะสายตาสั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ได้ค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นปัจจัยทางด้านช่วงอายุ ช่วงอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี น้องก็จะยังมีการเปลี่ยนแปลงสายตาสั้นเนี่ยเพิ่มได้มากอยู่ อายุประมาณ ยี่สิบห้า ขึ้นไปจนถึง สี่สิบ ปี โอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงของสายตาจะน้อยมากๆเลยค่ะ ปัจจัยที่สามารถควบคุมได้ ปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อม การใช้สายตา การมองใกล้ การอ่านหนังสือ การใช้สมาร์ทโฟน หรือการใช้สายตาในที่มืด ปัจจัยพวกนี้ค่ะจะกระตุ้นทำให้สายตาเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว เราก็จะต้องมีกฎ ยี่สิบ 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 มองใกล้ ยี่สิบ นาที พัก ยี่สิบ วินาที มองไกลออกไป ยี่สิบ ฟุต ก็จะช่วยชะลอสายตาให้อยู่คงที่ แล้วก็ไม่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ถัดมาค่ะ แว่นก่อนหน้าเป็นแว่นที่ตัดค่าสายตาที่เหมาะสม หรือว่าตรงกับสายตาของเรามาก่อนหน้านี้หรือเปล่า หากเราตัด under เกินไป ค่าสายตาที่เหลืออยู่ก็จะทำให้เราใช้งานได้ไม่เพียงพอ เกิดภาวะสายตาเปลี่ยนแปลงแล้วก็สั้นขึ้นสั้นขึ้นแบบนี้ค่ะได้ ถ้าอยากถนอมดวงตาและตัดแว่นดีๆสักตัวหนึ่งเพื่อให้ค่าสายตาไม่เปลี่ยนแปลง แนะนำให้ตัดแว่นกับคลินิกจักษุแพทย์ หรือว่าร้านแว่นที่ได้มาตรฐานและมีคุณภาพนะคะ